สวัสดีครับ วันนี้ยามบ่าย มืดฟ้ามัวฝน อันนี้อยู่กองสต๊อกหินสต๊อกทราย ที่จะ นำไปส่งตามไซหานในตัวเมืองภูเก็ตหรือที่ใกล้เคียง วันนี้วิ่งไปแล้วสี่เที่ยว ตอนนี้กำลังรอรองานแต่มืดฟ้ามัวฝนมาอย่างแรง วันนี้วันเสาร์พรุ่งนี้ก็ได้หยุดพักผ่อนหนึ่งวัน เสียงลมพายุเข้า ตอนนี้ฝนตกหนักในเมือง เมื่อกี้มาจากในเมืองภูเก็ตตกอย่างแรง นี่แหละครับกองสต๊อก ทรายที่ผมก็ทำงาน ตอนนี้หยุดรอใบสั่งจากออฟฟิศ ก็มีรถเหล็กมาจากกรุงเทพก็มาส่งของด้วย ตอนนี้มีคลิปสั้นๆไม่ได้ออกไปไหนพรุ่งนี้วันอาทิตย์จะพาท่านไปชม สวนสัตว์ที่เป็นตำนานของภูเก็ต โปรดติดตามกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่วยกันติดตามหน่อยนะครับจากผมทวีปทวีปมือใหม่ ที่กำลัง หัดทำอยู่ ช่วยติดตามกันหน่อยนะครับกราบขอบพระคุณครับผม